แห่งตำนานยองกือ เมืองเก่าบนยอดดอยแห่งแดนล้านนา เล่าขานสืบมาว่า ฤาษีโยคีอังครา หรือที่ผู้คนเรียกขานว่า ฤาษียองกือ ได้จารึกถ้อยคำเป็นภาษาบาลี ด้วยอักษรล้านนาโบราณยุคต้น อันละไม้อักษรฝักขาม ถ้อยคำทำนายนั้นว่าไว้ว่า สถานที่นี้จักเป็นศูนย์กลางแห่งธรรม จักมีนางผู้ทรงบุญญานำแสงแห่งโพธิญาณมาประทาน โปรดปวงชนให้เกิดศรัทธาอันยิ่งใหญ่ จักมีการสถาปนาวัดและวิหาร ดุจเทวีเสด็จโปรด ให้ผู้คนพ้นจากความมืดแห่งอวิชชา สายน้ำจักผันทาง แผ่นดินจักเผยร่องรอยถ้ำ อันเป็นที่บำเพ็ญเพียรของฤาษี และที่นี่ย่อมกลับเป็นแหล่งรวมธรรมอีกครา ครั้นกาลล่วงถึงราวพุทธศักราช 1,300 ปี หรือราว 8 ศตวรรษก่อน พระนางจามเทวี ก็เสด็จมายังดินแดนแห่งนี้
ดูก่อน เหล่าทหารหาญแลข้าหลวงทั้งปวง บัดนี้ หริภุญชัยธานี ร่มเย็นเป็นสุข ภายใต้ร่มเงาแห่งบวรพระพุทธศาสนา หากแต่ยังมีแว่นแคว้นทางทิศอุดร ที่ยังมิได้ประจักษ์ในแสงแห่งพระสัทธรรม เราจักยาตราทัพขึ้นสู่ทิศอุดร การนี้มิใช่การศึกเพื่อช่วงชิงแลเข่นฆ่า แต่เป็นการจาริกเพื่อประกาศชัยแห่งพระธรรม จงเร่งเตรียมไพร่พลแลสรรพาวุธคลังเสบียงให้เพียบพร้อม เราจักล่องนาวาตามลำน้ำปิง สู่แผ่นดินอันเป็นทิพยสถานแดนล้านนา ตามลิขิตฟ้า
จึงยาตรา ทัพหลวงเคลื่อนพลากร สู่แดนดอนอุดรทิศสถาน พร้อมไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินบริวาร โดยสารนาวานล่องวารี ผ่านคุ้งน้ำปิงตื่นฝืนคลื่นเชี่ยว บุกป่าเปลี่ยวข้ามเขาสูงชันสี เพื่อสอดส่องชัยภูมิอันเปรมปรี สร้างธานีแห่งธรรมนำประชา
เมื่อขบวนทัพยาตราล่วงเข้าสู่เขตป่าลึกอันเร้นลับ ดินแดนที่ผู้คนขนานนามว่า อาถรรพ์สถาน ท่ามกลางรัตติกาลอันมืดมิดแห่งพนาไพร ที่มีทั้งอริราชศัตรูซ่อนเร้นอยู่ในเงามืด วิญญาณภูตผีปีศาจรายล้อม เสียงสัตว์ป่าหวีดร้องสะท้อนจากยอดดอยสูง ความสงัดเงียบกลับกลายเป็นเสียงครวญครางแผ่วเบา ลมหนาวพัดหวิวประทะใบไม้ ราวกับเสียงร่ำไห้ของวิญญาณเร่ร่อน เงาดำแปลกประหลาดเคลื่อนไหวระหว่างพฤกษาพนา ดวงตาเรืองรองของอมนุษย์และภูตพราย จับจ้องทุกฝีก้าวของกองทัพ แล้วสิ่งลี้ลับเหล่านั้นก็เริ่มสำแดงฤทธิ์ เสียงหัวเราะเย้ยหยันก้องกังวานจากที่ไหนสักแห่ง เสียงสั่วตรูนกระทบหิน ดังมาจากใต้พื้นดิน ไอเย็นจับขั้วหัวใจแผ่ซ่านไปทั่วขบวน เหล่าไพร่พลเริ่มตัวสั่น ต่างสิ้นเรี่ยวแรงด้วยความกลัว หวาดหวั่นดังต้องคำสาป ขวัญกำลังของกองทัพเริ่มสั่นคลอนดุจเปลวเทียนที่สั่นไหวกลางสายลมอันเยือกเย็น
แต่ในห้วงเวลาแห่งภยันตรายและความมืดมิดนั่นเอง พระหทัยของจอมนางผู้ตั้งมั่นในพระธรรม กลับส่องแสงประดุจเปลวประทีปในราตรี พระนางจามเทวีมิได้ทรงหวั่นไหวต่อพลังอาถรรพ์ใดๆ หากแต่ทรงหวนระลึกถึงมหาปุริสลักษณะแห่งพระพุทธองค์
ภัยที่พระนางเผชิญอยู่นี้ จะเทียบอันใดได้กับพญามารและหมู่เสนานับแสนโกฏจักรวาล ที่เคยยกทัพมาประจันองค์สมเด็จพระบรมศาสดา เมื่อครั้งทรงประทับนั่งนิ่งใต้ควงไม้พระศรีมหาโพธิ์นั้น ครั้งนั้นพระองค์มิได้ทรงหยิบจับสาตราวุธใด ทรงน้อมนำจิตเข้าสู่ภาวะกลางภายใน กลั่นใจให้สงบนิ่ง ทรงทบทวนพระบารมี10 ทัศที่บำเพ็ญสั่งสมมาตลอด 20 อสงไขยแสนมหากัป ผืนปฐพีอันเป็นพยานแห่งการตรัสรู้ และเมื่อจิตสงบนิ่ง มหาเมตตาก็พลันบังเกิด หมู่มารทั้งมวลสิ้นฤทธิ์พ่ายแพ้ด้วยมหาพุทธานุภาพ บัดนี้จิตแห่งพระนางจามเทวีมิได้ตั้งอยู่บนความกลัว แต่ตั้งมั่นอยู่บนศรัทธาและเมตตาอันบริสุทธิ์ พระนางจามเทวี ทรงรวมใจไพร่พลทั้งมวล ให้ตั้งจิตผ่องใส บำเพ็ญบุญกุศลด้วยแรงแห่งศรัทธา แสงอรุโณทัยพลันอาบเนื้อแผ่นดินเป็นประกายเพ็ญทองทาบทั่วผืนพงไพร
จงบังเกิดวัดยองกือขึ้นณที่นี้ เป็นวัดวาอารามอันงามสง่า เป็นรัตนบัลลังก์แห่งพระพุทธศาสนา ให้รุ่งเรืองเฉิดฉาย ดุจแสงแห่งพระธรรมที่ไม่รู้ดับสูญ สว่างไสวตราบกาลนิรันดร์